ครับผมจะมาสาธิตนะครับ สาธิตการ ใช้งานตัว Gluster File System นะครับ ซึ่งการติดตั้งผมโพสต์ไว้ในบทความบน Facebook ไว้แล้วลอง ย้อนกลับไปดูนะ อันนี้ผมมีอยู่ 2 node นะ เดี๋ยวผมจะมาลองมาสาธิตการ Backup ไปยัง Gluster แล้วก็การสร้าง VM บน Gluster นะครับ ผมมี 2 node นะครับ ผมไม่ได้ join cluster กัน คืออยู่ standalone นะครับ แล้วก็ผม ทำ cluster กัน 2 node นี้ให้มัน replicate กันนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองมาสาธิตนะครับ ตัว cluster ตัวนี้ มันจะ replicate กันระหว่าง2 host 2 server 2 node นะครับ เดี๋ยวมาดู storage ของตัว cluster นะครับ ตรงนี้มันจะรองรับ ผมเซตให้รองรับ Backup กับตัว Disk Image นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลอง Backup ก่อนนะ ผมจะลอง Backup ตัว host ที่ 1 กับ host ที่ 2 นะครับ ผมจะ Backup ของ container server ตัวที่ 1 นะ ลองดูว่า พอ Backup แล้ว ไฟล์ Backup เนี่ยมันจะ sync มันจะ replicate ไปตัวเซิร์ฟเวอร์ตัวที่ 2 ด้วยหรือเปล่านะครับ นี้ผมจะลอง backup ตัวนี้ผม shutdown ก่อนนะครับ แล้วผมจะ backup ตัว Debian นะครับ แล้วก็จะ backup ตัว Ubuntu นะครับ backup ตัว Debian ก่อนนะ ผม backup แล้วก็ backup now เลือก cluster ตรงนี้นะครับ backup Warning ไม่เป็นไรนะ นะครับ มันจะมีเดี๋ยวมาดูที่ตัว cluster ตรง backup เนี่ย ก็จะเห็นแล้วว่า มันมีไฟล์ backup ขึ้นมาไฟล์นึงลองไปดูที่ node 2หรือเซิร์ฟเวอร์ที่ตัวที่ 2 นะครับ ไปดูที่ cluster นะครับ เห็นไหม มันก็จะมี มันจะ replicate ทั้ง 2 ตัวเลย นะครับ ทั้ง 2 ตัวเลยนะ อันนี้ทีนี้ผมมาเซิร์ฟเวอร์ตัวที่ 2 นะครับ ตัวที่ 2 ผมจะ backup ตัว Ubuntu ครับ ก็เลือกตรงนี้แล้วก็ backup now เลือก cluster นะครับ นะครับเสร็จแล้วตัว warning เนี่ยไม่เป็นไรนะมันแค่เตือนเฉยๆนะโดยปกติเวลามัน backup มันจะมีอยู่ไฟล์อยู่3นามสกุลนะครับ แต่นี้มัน backup เป็นไฟล์นามสกุลเดียวนะอีก2นามสกุลมัน warning เตือนขึ้นมาก็ไม่เป็นไร อันนี้ผม backup แล้วเห็นไหม เดี๋ยวมาดูที่ cluster นะครับอันนี้ของเดิม อันนี้ของเดิมนะครับ ของตัว Debian ตัวนี้ของตัว Ubuntu นะ มันจะ replicate มันจะ sync กันทั้ง2 node เลย ต้องใช้คำว่า replicate มันจะ replicate กันทั้ง2 node เลย นะครับให้เหมือนกันนะ สมมติถ้าผมไปสร้าง VM ผมจะสร้าง VM ตรงนี้นะครับ create VM test 1เหมือนกันนะครับ ผมจะเลือก disk เป็น cluster เป็น10แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันจะสร้าง VM นะ101 เป็น test 1นะครับ ลองดูนะ พอมันสร้างเสร็จมันก็อยู่ใน cluster ของ เซิร์ฟเวอร์ตัวนี้ VM ตัวนี้นะครับ แล้วก็มันก็จะ sync ไป มันจะ replicate ไป เซิร์ฟเวอร์ตัวที่ 2 ด้วยโดยอัตโนมัตินะครับเนี่ยเห็นไหม มันจะมี 2 ที่เลยนะแต่ดิสนี่คนละลูกกันนะครับ มันจะ sync กันนะเห็นไหม นี่คือ test 101นะครับ สมมติผมสร้างที่เซิร์ฟเวอร์ตัวที่ 2 ตัว node 2นะครับ create VM 201 cluster 10ดู test 2นะ test 2ใช่ไหมล่ะ test 2อยู่บนเซิร์ฟเวอร์ตัวที่2นะครับ อยู่บน node ที่2นะ Test 2ตรงนี้ นะครับทีนี้ลองมาดูที่ cluster นะครับก็จะเห็นตัวที่ 2 คือ 201 นะให้ดี เห็นไหมตัวนี้ทีนี้มันก็จะ sync ไปที่ node 1ด้วยนะมีเซิร์ฟเวอร์ตัวที่ 1 ด้วย host ตัวที่ 1ลองดู นี่เห็นไหม คือเราลง ที่เซิร์ฟเวอร์เดียวแต่มันจะ sync ไป มันจะ replicate ไปอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งด้วย ถ้าเราทำ cluster นะ ตัว backup เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมเป็นการ test นะ ส่วนการ config ผมได้แปะตัวบทความไว้ในที่ Facebook นะลองไปไล่ดู นะครับ